จากในหัวข้อนะครับเราศึกษาเรื่อง derivative นะครับหรืออนุพันธ์ของฟังก์ชันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างนะครับ นี่คือสัญลักษณ์นะครับ d by dx ของ x กำลังสองทุกคนก็ทราบใช่ไหมครับว่าเท่ากับ สอง x นะครับอนุพันธ์ของ x กำลังสองหรือ d by dx ของ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับก็คือยังจะได้ สอง x เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ d by dx ของ x กำลังสองบวก pi นะครับก็ยังได้ สอง x ใช่ไหมครับ เพราะว่า derivative ของ x กำลังสองก็คือ สอง x pi เป็นค่าคงตัวใช่ไหมครับ ค่าคงตัว หนึ่ง ก็เป็นค่าคงตัวนะครับ เพราะนั้นหาอนุพันธ์เทียบกับ x ก็คือจะได้เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เพราะนั้นคำตอบก็ยังคงเป็น สอง x นะครับ เพราะนั้นในกรณีทั่วไปก็คือ derivative นะครับของ x กำลังสองบวกค่าคงตัวนะครับ c เป็นค่าคงตัวใดๆ ก็มีคำตอบเท่ากับ สอง x เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ในที่นี้ c เป็นตัวแปรนะครับ แต่ตัวแปรตัวนี้แทนค่าคงตัวนะครับ หรือค่าคงที่นั่นเองนะครับ diff เทียบกับ x แล้วยังไงก็ได้ศูนย์นะครับ จะมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ ของฟังก์ชันทั้ง สี่ ตัวนี้ มีค่าอนุพันธ์เท่ากันหมดเลยก็คือ สอง x นะครับ ถัดมามาดูเรามาดูนิยามของ anti derivative นะครับ หรือที่ภาษาไทยเขาเรียกว่าปฏิยานุพันธ์นะครับ ก็คือเป็นวิธีการนะครับ เวลาเราจะหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันก็นะครับ ก็คือการทำย้อนกลับนะครับของอนุพันธ์นั่นเองนะครับ ก็คือมองในสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นก็คือว่าลองดูคำถามนี้นะครับ ก็คือว่า เออเราอยากจะหาฟังก์ชันอะไรนะครับ ที่เวลาเรา diff เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ สอง x นะครับ เพราะนั้นเราเริ่มต้นมาดูคำถามนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า what นะครับ is two x the derivatives of นะครับ ก็คือคำถามก็คือถามว่า เอฟังก์ชันอะไรที่เรา diff เสร็จแล้วมีค่าเท่ากับ สอง x นะครับ เพราะนั้นจากตัวอย่างที่เราทำก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าคำตอบของเรามีทั้ง x กำลังสองใช่ไหมครับคำตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหมครับ หรืออีกคำตอบหนึ่งก็คืออาจจะเป็น x กำลังสองบวก pi ก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะในคำตอบไม่ได้มีแค่คำตอบเดียวนะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าคำตอบแต่ละตัวนะครับต่างกันก็คือที่ค่าคงตัวใช่ไหมครับ เพราะนั้นจะเขียนในกรณีทั่วไปนะครับให้อยู่ในรูปกรณีทั่วไปก็คือเขียนในรูป x ยกกำลังสองบวก c นั่นเองนะครับนะครับก็คือ anti derivative นะครับในรูปทั่วไปของ สอง x หรือปฏิยานุพันธ์ของ สอง x นะครับในรูปทั่วไปก็คือ x ยกกำลังสองบวก c นะครับทีนี้การที่จะมาเขียนบรรยายอย่างนี้ด้วยประโยคยาวๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะ make sense ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็พยายามหาสัญลักษณ์นะครับแทนปฏิยานุพันธ์นะครับ ก็คือเราจะเขียนเป็นในรูปสัญลักษณ์ตัวคล้ายๆถั่วงอกนะครับ ตัวยาวๆตัวนั้น dx ของ สอง x นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือบอกว่าเป็นการหาปฏิยานุพันธ์ของ สอง x เทียบกับตัวแปร x นะครับ มีค่าคำตอบเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก c นะครับ ทีนี้สังเกตนะครับ นี่ก็คือสัญลักษณ์ที่เราใช้แทนค่าปฏิยานุพันธ์นะครับ anti derivative ในรูปคำตอบทั่วไปนะครับ เราจะเห็นว่าได้ x กำลังสองแล้วก็บวกด้วยค่า c นะครับ ซึ่งเราจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราเรียนเรื่อง definite integral หรือปริพันธ์จำกัดเขตนะครับ เวลาหาพื้นที่ที่อยู่ใต้โค้งนะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัว indefinite integral นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือปริพันธ์แบบไม่จำกัดเขตนั่นเองนะครับของ สอง เอ็กซ์ นะครับ นี่คือสัญลักษณ์นะครับ ของปฏิยานุพันธ์